เหี่ยวไงล่ะ
ตีปลาอะไร
พงเขียวพี่
นะ
นี่
อันนี้กระพงเขียวนะครับน้องตีนะครับเหยื่อเอ็มจิกนะครับของพี่การปลาอะไรครับ
น่าจะ GT มั้งพี่
ฮะ
โอ้โห
ของพี่การนะครับ
โหดมาก
CEO ของ Fake Feed นะครับ
<laughs> มาถึงแล้วผมมาถึงคังคูใบแล้ว <laughs> จะขึ้นหรือเปล่านั่นแหละ
เร็วพี่พันพี่โอเขาอยู่เร็วเขารอพี่คนเดียวเนี่ย
พี่โอขอโทษ
เร็ว
ไปเร่งเขาเดี๋ยวเขาก็หอบไตห่า
อายุก็ จะ40แล้ว
อายุจะ40แล้วโอ้โหไตห่าแล้ว ไม่ได้ถ่ายเหยื่อกูให้ถ่ายเมียพี่การไอ้ห่า กูจะไปต้มกระจกให้กิน
เอาเลยนึกว่าจะถ่ายแหมนึกว่าขอถ่ายเหยื่อคนดัง
โธ่ ถ่ายต่อไป
เป็นไงบ้างครับ
ก็สุดยอดครับ ดูดิ
ไปต้มโจ๊กให้กิน
ตัวเดียวกล้ามขึ้นเลยเนี่ย
อะไร งอแงอ่ะ
ทำไมมันนิ่งแล้ววะ
เร็วเหอะคนอื่นเขารอพี่อยู่สายพี่ไปพันกับเขา
โอ้โห พยายามอยู่
ช่วยกลางน้ำเหรอ
กลางน้ำ เพราะมันสายวิ่งไม่หยุดเลย
ถึงแบ็คเพอร์แล้วใช่ไหมครับ
ถึงแล้วครับผม ไม่ใช่ปลาหลุดไปแล้วนะ
บ้าสั่นดิกดิกเลย
พี่โอ๋ปล่อยสายอยู่ใช่ไหมครับ
พี่ฤทธิ์ตีวันบีบไปนี่หน่อยดิ
อะไรวะ
เนี่ยสติ๊กลิงก็
มันไม่ดิ้นแล้วเนี่ย
ทำอะไร
คลิปยาวคลิปยาว
โอ้ชีวิตละ
ในชีวิต
เข้าไปได้ไงวะ
นั่นแหละสิพี่ ปลาแค่ตัว นิดเดียวเอง
เออดิ้นแล้วเว้ยแปลว่ายังมีตัวอยู่
พี่การปิดเบรกไหมเนี่ยพี่กรณ์อยู่กับที่ปะเนี่ย
สีน้ำเงินน่ะสงสัย ทั้งปิดทั้งเอานิ้วช่วย เนี่ยมาแล้วเนี่ย สีเงินเงินแล้วไม่ใช่พวกแดงหลีแล้ว ใช่ไหม
ทีครับ
น่าจะใช่นะ
มงฟ้าเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะอะไรวะนะ
หัวเสียม เสียม โอจีที
โอ้ทีทีอะไร
นี่ครับมงนะครับกระมงนะครับ
โอ้ยครับ มาแล้วครับกระมง
นี่ครับ ถอดเลยครับมานี่ครับมาใกล้ๆครับ
ขอบคุณครับผม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ขอบคุณครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เวลากดมันกดโคตรโหดเลย เวลาหมดแม่งก็หมดเลยหมดทั้งคนทั้งปลาเลยเนี่ย
หมดทั้งคนทั้งปลาเลยเหรอ ไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะพี่การ
เอาไปก่อน
ก็ไม่เท่าไหร่เลยพี่ ไม่ค่อยสมราคา
วิบากกรรมจริง
หนึ่งชีวิต อย่างเงี้ยเสร็จเราแน่พี่มันไม่สู้เราแล้ว
สวัสดีครับ
ควงอย่างเดียว
จานเอจีทีงอ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ตกยังไงก็แดก
นะพี่เอจ้ะ
เฮ้ยพี่ผมมาปลาขึ้นมาแล้ว
ตัวละพันนี่กูกดมึงไปหลายตัวแล้วนะเนี่ย
แล้วกลับบ้านไปขายลงมะพร้าวทิ้งเลย
ปิดเบรกบดแล้วนะครับเนี่ย มาแล้วขาวจั๊วเลย
พี่การ พี่การ
ไอ้สรุปเครื่องน็อกป่ะ
ฮะ
ไอเนี่ยเครื่องชงอ่ะ
เครื่องชงน่าจะน็อกนะเครื่องชงกาแฟที่แล้วพรุ่งนี้ก็แดกกาแฟต้มมาเถอะ <laughs> ต้มน้ำเอา
ดับไปเลย
ไอ้เหี้ยตัวไม่ใหญ่นะมันติดที่อะไรมาแล้วที่วี
จริงเหรอ
พี่โอไหนขอผมดูไอ้นี่
ติดปากเลยพี่ บอด เดี๋ยวนี้ก็น่าจะไล่ๆกับผมนะ
เหลือประมาณเท่าไหร่
พี่การ ผมยังซีเรียสอยู่นะผมอุตส่าห์หุงข้าวพี่กินแล้วพี่ไม่กินข้าวอ่ะ
ตอนช่วงน้ำตื้นๆ
เดี๋ยวผมก็กิน
น้ำมันไม่ได้
70 บาทได้
เข้าพี่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ตัวนี้
หรอ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ยของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
เอาตะขอ
อ๋อมันติดตรงในคีบไงมันถึงนาน
โอ้กูว่า
เกี่ยวปาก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 ครับ
ตอน
นั่นแหละ
ที่ ใช้ก็พอ
นั่นแหละเกี่ยวปากเข้าไป
โอ้ไม่ได้ปลา
นั่นแหละ
พี่ผมว่าพี่ แย่ ผมว่าพี่
พี่
ผมได้ปลาแล้วผม
พี่ถือก่อนก็ได้เดี๋ยว เปรี้ยวครีม
ครับพี่เอนะครับ
นี่นะครับอ๋อ
AGT ครับ
นี่เดนู นั่น
ตีขอครีมใหญ่เลย
ไปนะครับ
พี่เอ
เดี๋ยวพี่ปล่อยไปเลยพี่
ปลาอะไร
กระโมงมง
ปล่อยได้
มองมองมอง
ปล่อยแล้วพี่อัดไปก่อนเลย
ขอปลาเก๋าตึกแดกอีก
ผมเข้าไปในถุงนี้
เนี่ย ปิดเบรกปิดเบรก
ขอตะขอหน่อย
ไม่อยู่เหรอ ขอตะขอ นะครับ
ตัวนี้แม่งใหญ่จริง
โอ้ใจเย็นปล่อยมันไปเฮีย เดี๋ยวระเบิดอีก เสียดายเหยื่อไม่เสียดายปลานะ
ตาย ตาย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 ต่อกันตายเลย
พัฒนาการ นะ พัดการขาดอีกแล้วเหรอ
พี่การเขาไม่ขาดเขามาพันกูทำกูขาดอยู่ได้ปลา
โอ้
พี่การนะพี่การ
เข้ามาแล้วครับนี่ของดีพี่เอของดีมาแล้ว
พี่การทำอย่างนี้
โอ้ยผมด้วย
เลือดนกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่าโอ้ยกุศลาด
สลัดค่ะ
โอ้โห กุศลาดนะครับตีกันได้ก่อนนะมา นี่ครับอัดแม่งเลยอัดมือเดียว เอาพุงม้วนเงียบ อ่ะเอาพุงม้วนปึ๊บ อ่ะ
ผมโดนสาย
โดนใส่เฮียครับ ก่อขึ้นมาครับก่อขึ้นมาก่อขึ้นมาอย่าปล่อยอย่าปล่อยพี่โอ๋ก่อขึ้นมา ต้องก่อครับต้องก่อเร็ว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 
ดึงออกไปงั้น
ดึงออกไปแล้วเดินมาเดินมาเดินตามมาไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะตีเกลียว เฮียครับมาซ้าย
เกี่ยวดีว่า เอ๊ะเกี่ยวไงวะ
โดนมาครับโดนมาโดนเฮียโดนมาแป๊บนึง ไม่ได้แล้วครับ ก่อปิดใหญ่ปิดใหญ่เหมือนมีปลา เอาใหม่เอานี้เวลาถ้าพันปุ๊บต้องเดินเลยนะครับ ต้องเอียงรอบ นะครับโอเคขึ้นมาละขึ้นมาละ
ขออยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ยเฮีย
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมันยังไม่รู้ปลาอะไรครับ
สวยไปแน่
<laughs>
หวังไว้ต้องนั่งแล้ว
เจอมึงอ่ะตอนนี้
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
เฮียไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ หมดประมงนี่ก็หมดเลย พักก่อนก็ได้แล้วถ้าเป็นเงี้ย
เอาขึ้นมาเฮียเร็วๆ
ใจเย็น
อันนี้นะครับอันนี้ใหญ่อันนี้กระมงใหญ่นะครับของเฮียเกา เฮียขึ้นยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วไอ้หมดนี่คือคน
คน ไม่ใช่ปลานะปลาก็หมดคนก็หมด เรียบร้อยเย้
มาแล้วนะครับ ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่นะครับ โอ้โห
มาแล้ว
ยังไม่ขึ้น กูสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ขึ้น
ตีลงไปโดนเลยไอ้เหี้ย
ตั้งลอกเลยอ่ะ
มาแล้ว
โคตรใหญ่อะ มันอยู่มากี่ปีวะเนี่ย มันไม่เกิน30ว่ะพี่ เกินไหม
ที่ไหน
ยังยัง
น่าจะ25
ยังไม่ช้อน
คันตีและคันมึงระวัง
ยัง
ยังไม่จบ
ยังไม่ช่วยกูอีก
ยังไม่
เอาเหี้ย ไม่ได้กออะไรด้วยแล้ว
ปิ๋วเลย เหี้ย
ของเขาดีจริงๆแค่หย่อนก็ขาด อะไรวะ
ตีอย่าดึงตีอย่าดึงกันเลย
มันน่าจะหมดได้แล้วนะ
ผมว่าคนที่หมดน่าจะเป็นพี่เอนะ
ไม่เดี๋ยวมันจับสายเดี๋ยวคันหัก
แดกปักด้วยอ่ะ
ยังอยู่ เกี่ยวได้แล้วนะตี
แล้วมึง
เกี่ยวหัวเกี่ยวหัวเกี่ยวหัว เกี่ยวตัวไม่ยกไม่ขึ้น
เดี๋ยวปากก็ได้
เกี่ยวปากก็ได้ เกี่ยวตัวยกไม่ขึ้นใหญ่
เหี้ยใหญ่จริง
สอดเข้าปากเลย
หมดแล้วคันนี้หมดจริง
กระตุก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 เออ
ๆยังปล่อยเปล่าช่วยกันช่วยกันตี
คันตีระวังคันนึงนะ
ตีระวังนะระวังนะตัวเบ็ดนะตัวเบ็ดนะ
ผมนี่หลบไม้หลบ
ลบ
พี่การไปช่วยตีหน่อย
เปิดถังเลยเดี๋ยวลงถังเลย
ไม่ไหวด้วยเหี้ย
โอ้ยไม่ใช่โอ้ยตัวนี้แม่ง โอ้โห
อย่าไป
โอ้มึงตายเย้ย โอ้ยโอ้โห ไอ้เชี่ย
อาจิยอนอาจิยอน
โอ้โห
อาจิยอนอาจิยอน อาจิยอน
เนี่ยฮาจิยอนเนี่ย
อาจิยอน
โอ้โหนี่ เอ้ย อัดให้ระเบิด ไปเคมกับคนขายได้ไหม
เขียนได้ปะ
น่าจะได้นะอัดให้ระเบิดนะ ถ้ามันจะระเบิดนะ <laughs> ไม่ระเบิดเรามันเป็นคันโซลิด
ขึ้นป่ะเวขึ้นป่ะ
ขึ้น
กี่คนมาเนี่ย
ขึ้น ขึ้น3 คนรวดเลยพี่เฮ้ย4 คน
พี่โอ๋ด้วยนะ
พี่โอด้วยเหรอ พี่โอต้องเดินนะถ้ามันมาท้ายอ่ะ
ผมไม่หย่อนเลยกับกู ผมไม่หย่อนเลย
พันล้วงมาฝั่งนี้ไงไม่รู้ของใครอ่ะ
นี่ไงพี่โอหรือเปล่า มันสายไปไหนพี่ สายถ้าสายไปนู้นก็เดินหน้าเลยพี่ ดูตามสายเลย
เดินหน้าใช่ไหม
เนี่ยอ๋อมาพาดผมแล้วพี่ ไปเดินหน้าเลยสายไปไหนไปเดินเลยเดินเลยด่วนเลย
ช่วยทุกคนนะ
หาจียอน
เราไม่เห็นว่า
ขอให้ทุกคนมีความสุขเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปครับแป๊บนึง
โดนพาดสายพาดไปแล้วสายพาดไปแล้ว
เป็นช่างภาพให้
สายเชือกมานี่
ไปตรงไหน
อัดไอ้ระเบิด
รอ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 พี่โอรอดรอดรอด
ที่ผมที่จริงก็เปลี่ยนใหม่แล้ว
รอดรอดรอพี่ เออนั่นแหละ
แม่งก็ยังระเบิด
โอ้ยกี่สายอ่ะ
เห็นไหม
มันกินรอบลำกินทั้งลำเลยเหรอ
ต้องเดิน
ใช่
ต้องเดิน
เอาแล้วคุณพัฒนาการคุณบอก
ไม่เป็นไรครับไม่หย่อนครับกลัวครับ เอาเลยเต็มที่เลยครับจะถ่ายรูปให้ครับ สถานการณ์ขนลุกไปหมดแล้วครับ
อื้อหือเหี้ยไม่มาเลย
เดินไปเดินไป
มานี่ครับนี่ครับ
ไปลูกขึ้นมาลูก ขึ้นมา
หันมายิ้มหน่อย
ขึ้นมา
เนี่ยหันมายิ้มหน่อยครับ
พี่ไม่ออกเลยพี่ โอ้โหตายแล้วเนี่ยเอาพี่การเอา
หนึ่งสองปึ๊บโอเค พี่โอหันมายิ้มหน่อย
นี่เหมือนแบบมึงหลุดไปเหอะไอ้เหี้ยดูเขาดึง
เอ็ดเป็ดไอ้สัตว์
พี่นิดหันมายิ้มหน่อยแล้ว
นี่พันของใครเนี่ย พันใครพันเฮ้ยปลาใครเนี่ย
พี่ฤทธิ์ ของใครครับใครพันใคร
พันผมพี่
พันใคร
ยกสายยกสายโค้ง
อยู่ไงครับ
พี่ปลาพี่พันสายผมเลย
รอบแล้วเหรอ รอบแล้วเหรอพี่
ไม่รู้น่าจะล็อกเหยื่อแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ล็อกก็เกี่ยวขึ้นมาเลย เกี่ยวขึ้นมาก่อนเอาไปเกี่ยว
การเกี่ยวก่อนเกี่ยวปลาก่อน
มาแล้วครับเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวไม่กันเพิ่งดึงงั้นอย่าดึงงั้น อ๋อเห็นแล้ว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 เดี๋ยว
เอ็มจิกนะครับ
กดเหยื่อดีกว่าไหมพี่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพี่แป๊บนึง ตัดนี่เลยพี่การ นี่มา
ไอ้สัตว์ มีคน
เอาอะไรมาให้ผมเลยอะไรก็ได้ตัดเลย
ออกอ๋อเฮ้ยจะหลุดละ
ตัดเลยพี่หนีบดิหนีบดิ
อะไรมาที่เอากันไกลไป
เอ้ยเหี้ย
การปล่อย
นะ
เดี๋ยวเอาครีมมาเดี๋ยวครีมตัดเลย
พี่จะตัดไม่ได้เหรอ
กินฟ้าไงเยอะแยะ
ไม่มีอะไรถือ มัน
ได้ไหม
อ๋อ เนี่ย
ที่จริงเบอร์สี่เอาไม่อยู่
เดี๋ยวนะพี่
ไม่ครับของเฮียอ่อน
เดี๋ยว
มันผมว่าสปริงลิงของเฮียอ่อนครับ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะยังไม่หลุดนะยังไม่หลุดนะ
พี่การเปลี่ยนมาแล้วนะ
อย่าเพิ่งนะ
ไม่
เปลี่ยนมาหมดแล้ว
จับไว้ให้เอา
ไอ้นี่ไงของยี่ห้อนั่น
นี่จิตมันเป็นคนซื้อ
โอ้ย
น่ะ
มา
โอ้
จิตแม่งซื้อมาให้เนี่ย
โอ้สายเยอะด้วย
แตกเลย
สายเยอะ
สายเยอะดิ
ฮะ
โดนตรงไหนอะ
ข้างล่างก็มีปลาเหลืองครับ ไอเหลือง แป๊บนึงนะอันนี้ก็ ฮึบลบ แล้วก็เอาน้ำแข็งอัดกระสอบหนึ่ง
ไม่ได้วีต้องรื้อก่อน
เอามา
ปลาดีๆอยู่ข้างล่างหมดเลย
เอาเหรอ
ก็เปลี่ยนกระบะดิ เอากระมงใส่อันนี้ในการมัน
เอ้าเหี้ยเอ้ยจะไปฝั่งนู้นทำไม